ขอบคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อและเจ้าวาดวัดซอยสี่นะคะขอบคุณพันธุรัตน์เล็กขอด้วย พี อาร์ แปดแปดด้วยขอบคุณทุกคนที่น่ารักที่อยู่ตรงนี้นะช่วยกันช่วยกันไปไป โอฮะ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 โอ โอ้ย โอ้เจ้าดอกสะแบงก็ถึงปลายแรงก็รวงก็โรยฝนบ่ตกบ่ห้อยก็ถึงเวลาขอฟ้าขอฝน คนที่อยู่เมืองไกลคิดถึงบ้านบ่ที่จากไปโดยโอ้ฮะโอ้ละนอ พินยังโตตีต้องยังโตตีต้องยังโตตีต้อง เฮายังหาวยังดองเขายังตุ่มโฮมกันเฮ็ดบุญใหญ่ คนที่อยู่เมืองกรุงก็กลับมายามกันบ้างเป็นไรโอ้ฮะโอ้ ละนอ ออกจากเมืองที่วุ่นวายสักคราวมาโอบกอดความหลังที่เฮายังคุ้นที่เฮายังไม่ลืมมาโอบกอดความรักพัดใจหายเหนื่อย คืนหวนมาแผ่นดินอีสาน บุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกจุดบังไฟคอยฝนมันตกอ่อนวอนฟ้าคอยฝนมันตกตกแห้งแห้งให้มันแปลงเป็นหน่วยตกโอยโอยให้มันกล้วยเป็นหวีอ้อฮะอ้อฮะโอ บุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกอยู่เมืองหลวงแล้วมาทุกข์มันโศกกลับบ้านเฮามาต้องทุกข์ต้องโศกกลับคืนมาบนน้ำกันศรัทธากลับคืนมาลงให้ต้มสักทีอ้อฮะอ้อ ฮะโอ กะจังว่าสาวสำน้อยสงกรานต์อายแล้วขอให้เจ้าบ่เตาคิดฮอดเด้จนหัวใจปวดร้าวปวดร้าวไอ้ปวดร้าวปวดร้าวแม่นว่าเจ้าไปอยู่ใส แห่บังไฟด้วยกันไปกอดอายยังหำฮอดนำเจ้าเด้ออายยังหำฮอดคิดถึงเจ้าคิดถึง เจ้า เจอกันใหม่นะจ๊ะ ออกจากเมืองที่วุ่นวายสักคราวมาโอบกอดความหลังที่เฮายังคุ้นที่เฮายังไม่ลืมมาโอบกอดความรักพักใจให้หายเหนื่อย คืนวนมาแผ่นดินอีสาน บุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกจุดบังไฟควายฝนมันตก อ่อนวอนฟ้าคอยฝนมันตกตกแห้งแห้งให้บักแตงเป็นหน่วยตกอวยอวยให้บักกล้วยเป็นหวีโอ้ฮะโอ้ฮะโอ บุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกอยู่เมืองหลวงทำมันทุกข์ไม่โศกกลับบ้านเฮามาต้องทุกข์ต้องโศกกลับคืนมาบนน้ำกันสักครากลับคืนมาลงให้ต้องสักทีโอ้ฮะโอ้ ฮะโอ้ โอ้ฮะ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 โอ้ช่วยหน่อย โอ้ฮะโอ้ฮะโอ้โอ้ โอ้ฮะโอ้ โอ้ ปรบมือให้แดนเซอร์ตัวน้อยๆหน่อยค่ะ น่ารักมากเออวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าวาดวัดซอยสี่นะอา
ครับผม
ที่ให้โอกาสโบได้มารับใช้วันนี้แล้วก็ขอบคุณไปยังคุณอาอเนกพันธุรัตน์ด้วยแล้วก็พันธุรัตน์เรคคอร์ด พี อาร์ แปดแปด
ครับ
อยากจะบอกว่าวัดซอยสี่นี้คนทำบุญเยอะมาก
โอ้โห
ช่วงช่วงสงกรานต์นี้ที่ช่วงปีใหม่นี้ที่โบได้มีโอกาสไปทัวร์คอนเสิร์ตนะคะวันนี้คนทำบุญเยอะจริงๆนะคะแล้วก็
ครับผม
ประชาสัมพันธ์ของวัดซอยสี่ดีมาก
ฮะ
ป้ายเยอะมาก
เป็นทีมงานของด็อกเตอร์นี่แหละ
ใช่
นะหัวหน้าทีมงานจัดไว้
ติดยันนู้นป่าโมกบ้านหนูหนุ่น
ป่าโมกยังไม่เท่าไหร่หัวหน้า
ถึงไหน
เพชรบูรณ์
โอ้ เพชรบูรณ์ก็มี เพราะว่าอันนี้ก็เป็นอ่าเรียกว่าเป็นศูนย์กลางนะออกได้ทุกทิศทุกทางเลยนะคะรวมไปถึงสถานีวิทยุด้วยที่ฟังกันทุกๆวันนะคะสำหรับประชาสัมพันธ์วัดซอยสี่ฝากไว้ด้วยอีกสองค่ำคืนนะคะมาเป็นกำลังใจให้กันกับศิลปินด้านหน้าเวทีรวมมาถึงทำบุญกันด้วย
นครสวรรค์ ครับ ฮะ ครับผม
นะคะวันนี้รับใช้เพียงเท่านี้ฝากไว้ด้วยกับโบซุปเปอร์วาเลนไทน์วันนี้สวัสดีจ้า
ครับผมขอเสียงปรบมืออีกครั้งครับ